สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เที่ยง ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ คนละครึ่งเฟสสี่ครับ คนเก่าครับ ระวังโดนตัดสิทธิ์นะครับ ชมและฟังรายละเอียดให้จบนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟสสี่ครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ โดยคนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ให้ยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และสามารถใช้สิทธิ์ได้เริ่มวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายนนะครับ อันนี้สำหรับคนเก่าคนที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ส่วนคนใหม่คนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามมาก่อนนะครับถ้าอยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่หรือคนละครึ่งเฟสสี่นั้น ต้องลงทะเบียน ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ซึ่งจะสามารถลงทะเบียนได้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เริ่ม หกโมงเช้านะครับ จนกว่าจะครบจำนวน หนึ่งล้านสิทธิ์ โดยผู้ที่ลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์แล้วจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนั้นสำหรับคนใหม่ครับ ส่วนคนเก่าระวังโดนตัดสิทธิ์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ หากท่านกดเข้าแอปเป๋าตังและยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่แล้ว ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แต่ท่านจะโดนตัดสิทธิ์นะครับ หากท่านไม่ยอมใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ คือคนเก่าใคร ใครไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับ เขาจะตัดสิทธิ์นะ ฉะนั้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยคนเก่าเนี่ยท่านจะต้องใช้สิทธิ์ อย่างน้อยหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ถ้าภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ท่านไม่ใช้สิทธิ์เลยนะครับ จะถูกตัดสิทธิ์ โดยสิทธิ์ที่ถูกตัดนั้น ก็ ทางรัฐบาล อาจจะนำมาพิจารณาเปิดให้ลงทะเบียนให้คนใหม่ ลงทะเบียนนะครับ คนใหม่ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ ส่วนคนที่ถูกตัดสิทธิ์ถ้าอยากจะได้สิทธิ์คืนก็ต้องลงทะเบียนใหม่เหมือนกับคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ